การจะทำการสิ่งใดถ้าเราทำได้ยากนั่นก็เรียกเป็นบารมี นะเมื่อมีบารมีแล้วเนี่ยเราอธิษฐานอะไรใหญ่ๆมีความปรารถนาอะไรอานิสงส์ใหญ่ๆนะเราจะเข้าถึงได้ง่าย นั้นบุญบารมีในการสิ่งใดที่ทำได้ยากจึงชื่อว่าเป็นบารมีใหญ่ เราก็จะเห็นมีความสำคัญ และเมื่อมีบารมีใหญ่เมื่อมีคนมาอธิษฐานขอพรเนี่ย นะในความปรารถนาในสิ่งที่ไทยทำได้ยาก นะและทำได้จึงเรียกเป็นคนที่มีบารมี นะนั้นอานิสงส์เหล่านี้ ก็อย่างที่บอก ผู้คนที่มีความปรารถนาเนี่ยมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัตินี่ อันว่าเรากายสังขารของท่านสมเด็จโตเนี่ย นะเรามีศรัทธาในพระองค์ในองค์ท่านเนี่ย และทำท่านในปฏิปทามีหรือไม่ถ้ามีเนี่ยให้เราน้อมมาพิจารณา นะ ว่าท่านบอกธรรมเนี่ยให้ไปสู่ในความเป็นวิมุตติหลุดพ้นหรือไม่ ถ้าธรรมเหล่านั้นมันสามารถเมื่อมาประพฤติปฏิบัติแล้ว มันสามารถให้หลุดพ้นได้ ข้ามพ้นในภายในวัฏฏะได้เนี่ยและการหล่อหลอมกายสังขารของท่านเกิดความเป็นวิมุตติได้ นี่เรียกว่าผู้นั้นปรารถนา นะอานิสงส์นี้ย่อมเข้าถึงความเป็นมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติและนิพพานสมบัติได้นั่นแหละ นี่คืออานิสงส์ นะ หรือที่ท่านทิ้งคาถาสืบสร้างสวรรค์พระนิพพานนั่นแหละ เป็นผู้ใดมาขอพรมีความปรารถนาในทางโลกให้เป็นมนุษย์สมบัติความสมบูรณ์ในทางโลก ก็มีความสำเร็จได้มีความปรารถนาสวรรค์สมบัติเนี่ย ก็ย่อมสำเร็จได้มีความปรารถนานิพพานสมบัติก็ย่อมสำเร็จได้ อย่างนี้ได้ครบในพระรัตนตรัย ดังนั้น ใครที่มีศรัทธาก็ดีมีส่วนร่วมในการหล่อหลอมองค์ท่านสมเด็จโตเนี่ย จะสูง32 เมตรที่กำหนดขึ้นมาเพื่อครบอาการ32มันก็บ่งบอกอยู่แล้ว ว่าอาการครบ32นั้นบุคคลที่ผิดปกติก็ดี อาการไม่ครบก็ดีใน32มีความป่วยไข้เหล่าใดก็ตามเมื่อมาอธิษฐานขอพรต่อท่านสมเด็จโตนะ สังขารองค์เหล่านี้ที่จะก่อสร้างขึ้นมาประดิษฐานที่เมืองธรรมพรหมรังสีนี้ นะ เรียกว่า จะเป็นประโยชน์แก่มวลมนุษย์แด่เหล่าเทวดาเป็นอสุรกายทั้งหลาย นะเทพพรหมทั้งหลาย ที่จะได้ยึดถือเข้าเป็นแสงสว่างแห่งพระรัตนตรัยนะที่จะนำพาดวงจิตทั้งหลายนั้นพ้นจากทุกข์ภัยในวัฏสงสารนี้ได้ นะ ดังนั้นอย่าลืมว่าท่านสมเด็จโตปางถือคัมภีร์นี้หรือเรียกว่าปางถือพระธรรม พระธรรมนี้จึงเป็นของสูงที่สุด ดังนั้นเมื่อมีใครปรารถนา ในบารมีที่สูงที่สุดแล้ว ย่อมเข้าถึงในสิ่งในความปรารถนานั้นได้เช่นเดียวกัน พรรณนาในอานิสงส์ในการสร้างสมเด็จโตสูง32 เมตรนี้ไม่มีอะไรจะลดนาพรรณนาให้มีสุดขอบเขตได้เพราะถึงที่สุดแห่งบารมีคือการหลุดพ้นนั่นเอง เข้าใจหรือเปล่าจ๊ะ อย่างนั้นแล้วถ้าใครปรารถนา นะ อยากจะร่วมเดินทาง นะ ก็อธิษฐานในการสร้างท่านสมเด็จโต นะ องค์สูง32 เมตรนี้เถิดเข้าใจหรือเปล่าจ๊ะ ท่านจะพาเข้าไปสู่ ความเป็นมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติและนิพพานสมบัติ นะบุญเหล่านี้เนี่ยมันเป็นประโยชน์ ของบุคคลที่จะได้ประโยชน์ คนที่เขาไม่คิดจะได้ประโยชน์ นะเขาก็จะไม่สนใจ เพราะว่าบุญที่จะเกิดขึ้นในการหล่อหลอมท่านกายท่านสมเด็จโตนี้ มันนำให้เกิดนะอานิสงส์เกิดให้เป็นมนุษย์สมบัติได้ ถ้าไม่เกิดเป็นสวรรค์สมบัติได้ นะสามารถเป็นอบายภูมิได้เพราะสามารถเป็นกระแสพระนิพพานได้ให้เขาถึงนิพพานสมบัติได้เพราะท่านนั้นทรงถือพระธรรมคัมภีร์นั่นเอง นะธรรมคัมภีร์เหล่านี้เป็นการสุดท้ายที่จะปลดเปลื้องทุกข์ของโลกมายาทั้งหลาย และธรรม ในการสุดท้ายนี้ นะเรียกว่าเป็นการปิดพินัยกรรม เมื่อการปิดพินัยกรรมเกิดขึ้นเนี่ย นะ บุคคลที่มีความปรารถนาอย่างที่ฉันบอก บุคคลที่มีศรัทธาอย่างระดับกลางก็เข้าถึงมนุษย์สมบัติ เราถึงในเบื้องต้นในท่ามกลาง ของจิตในธรรมก็เข้าถึงสวรรค์สมบัติได้ แต่ในบั้นปลายสูงสุดของบารมี ก็เข้าถึงนิพพานสมบัติได้ อย่างนี้นี่คือเหตุ ที่จะเกิดการหล่อหลอมกายสังขารท่านสมเด็จโตเกิดขึ้น ฉันถามว่ามีแต่สิ่งดีหรือไม่ เพราะเมื่อกายท่านสมเด็จโตเนี่ยสูง32 เมตรเกิดขึ้นเนี่ยจะมีมนุษย์ที่มีสมบัติมา ร่วมสร้างร่วมขอพรเป็นประโยชน์อีกมากมายจะมีเทพเทวดาเนี่ยมาสดับฟังธรรม อีกมากมายนับจำนวนไม่ได้ จะมีเทวดาทั้งหลายเนี่ยเข้าสู่กระแสพระรัตนตรัยเข้าถึงกระแสนิพพานอีกมากมายเนี่ยอานิสงส์โยมว่ามากไหมจ๊ะถ้าเราสร้างองค์นี้ ฉันก็ขอฝากบุญกุศลใหญ่ครั้งนี้แม้ที่นี่จะไม่ใหญ่โต แต่ที่นี่มีโตอยู่ ธรรมนั่นแหละ นะ จะทำให้ที่นี้ใหญ่โต เข้าใจหรือเปล่าจ๊ะการใหญ่โตนี้มิได้เป็นการอวดอ้าง อวดฤทธิ์อวดเดช อวดคุณวิเศษใดๆแต่เป็นการเจริญในธรรม นะให้มันเกิดขึ้นให้เป็นประโยชน์ต่อมวลมนุษย์และเทพเทวดาและสรรพวิญญาณทั้งหลาย ที่ยังต้องอาศัยธรรมนี้เป็นแสงสว่าง ดังนั้น เหตุที่เราสร้างกันขึ้นมา เพื่ออะไร จุดหมายปลายทางเราอยู่ที่ใด นั่นแหละ คือทุกสิ่งทุกอย่าง นะที่จะเกิดขึ้น ดังนั้นมนุษย์ทั้งหลายนี้จะเข้าถึงความเป็นมนุษย์สมบัติได้ นะต้องมาฝึกจิตไหมนะ เมื่อเรามาฝึกแล้วมีความละอายมีเหลียวแล้วเราก็จะเข้าถึง นะ สวรรค์สมบัติได้ ตั้งมั่นความดีได้เมื่อตั้งมั่นในความดีเรามีภาคเพียรในวิริยะมีบารมีอธิษฐานเห็นทุกข์เห็นภายในวัฏฏะเห็นความเบื่อหน่ายแล้วเนี่ยเราก็ปรารถนานิพพานสมบัติได้ เมื่อเราได้มาสดับฟังธรรม นั้นทำกันเทศสุดท้ายนี้จะเป็นการปิดพินัยกรรม เข้าใจหรือเปล่าจ๊ะใครปรารถนาในสิ่งใด สิ่งนั้นจะปรากฏเกิดขึ้น นะ ฉันก็ขอโมทนาบุญล่วงหน้า ในสิ่งที่จะเกิดขึ้นในภายภาคหน้านั้น มีแต่สิ่งดีเพราะว่าเป็นการปลดหนี้ ไถ่ถอนคำสาปไม่มีอะไรติดค้างซึ่งกันและกัน เมื่อเราไม่ติดข้องอะไรกันอีกธรรมนั่นแหละจะเป็นผู้จรรโลงไว้เป็นผู้สะสางล้างทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อไม่ให้เกิดมลทินใดๆก็ลองไปพิจารณาไตร่ตรองดูนะ และถามหาอานิสงส์เนี่ย นะ พูดง่ายๆว่า บารมีของท่านสมเด็จโตนี่น่าจะคับจักรวาลไปแล้ว นะดังนั้นถ้าโยมเนี่ยได้มีโอกาสได้สร้างองค์นี้เกิดขึ้น นะสามแดนโลกกธาตุในจักรวาลแสนพิภพเหล่านี้ นะ จะสะเทือนเลื่อนลั่นให้เกิดขึ้น ธรรมคัมภีร์เนี่ยในการสุดท้ายนี้จะได้ถูกเปิดออก โยมว่า อานิสงส์มันใหญ่ไหมจ๊ะ
ใหญ่
ดังนั้นใครมาร่วมสร้าง กายท่านสมเด็จโต องค์32นี้ มีความสูง32เมตรเท่ากับอาการ32ถือว่าผู้นั้น ได้มาอธิษฐานชดใช้ตอบแทนในแผ่นดินไถ่ถอนคำสาปใดๆจะพ้นจากพันธนาการหรือความเป็นอิสระทั้งหลายทั้งปวงเข้าใจหรือเปล่าจ๊ะ ไม่ว่าส่วนใดส่วนหนึ่งในกายท่านสมเด็จโตมีความสำคัญเท่ากันหมด คือมีอานิสงส์เท่ากันหมดเข้าใจหรือเปล่าจ๊ะ ไม่เว้นในดวงตาจีวรศีรษะแขนไหล่ ส่วนใดส่วนหนึ่งที่เกี่ยวข้องที่จะทำให้เกิดองค์กายสังขารแม้ฐานที่ประทับ นะทุกส่วน นะจึงเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน นะอานิสงส์มีเท่ากันหมดเข้าใจหรือเปล่าจ๊ะ